สวัสดีครับในวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถไปรษณีย์นะครับ นี่เขียนว่าไปรษณีย์ไทยแลนด์โพสต์ นี่ก็เช่นกัน นี่เขียนว่า majorette นี่เขียนว่าไปรษณีย์คือถูกลิขสิทธิ์ของไปรษณีย์เนาะ ผมก็มีน้าคนหนึ่งทำงานที่ไปรษณีย์แถวบ้านผมนั่นแหละ เออ ใช่ใช่ ผมขอไม่บอกชื่อนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน นี่เดี๋ยวผมแกะรถตู้ไฮเอซก่อน นี่นะครับก็จะเป็นโตโยต้าไฮเอซ เขียนว่าขนส่งไปรษณีย์แล้วก็รูปเหมือนนกเป็นจรวดพับกระดาษ นี่ก็เขียนว่าไปรษณีย์ไทยอีกแล้ว ซูมสิ ไปรษณีย์ไทยแลนด์โพสต์นะครับ โฟกัสสิ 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 โฟกัส ไปรษณีย์ไทยแลนด์โพสต์ นี่ก็โตโยต้าไฮเอส โลโก้โตโยต้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ทะเบียน ไฟก็จะ กลืนไปกับสีแดงเลย คันนี้เป็นตู้ทึบนะ ไฟก็ เป็นสีดำ กระจกก็ติดฟิล์มมาด้วย คันนี้ผลิตวันที่ วันที่สองเดือนเดือนแปดก็เดือนนี้แหละ เฮ้ย ครบรอบหนึ่งปีพอดีเลย เฮ้ย ครบรอบหนึ่งปีพอดีเลย วันนี้วันที่สองเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อหนึ่งปีที่แล้วคันนี้มันผลิตขึ้นมาเนาะ ซื้อมาเกือบปีแหละ Toyota Hiace Model Made in Thailand หนึ่งต่อหกสิบเก้า นะครับ การ์ดก็ประมาณนี้แหละ โฟกัสหน่อยดิ ข้างหลังเขียนว่าไปรษณีย์โปสการ์ดอะไรไม่รู้ นี่ก็จะเป็น โฟกัสสิ Toyota Hiace กับ แมน ที บี เอส Toyota Man นะครับ ไปดูของแมนกันเลย ของแมนก็จะมีลูกเล่นหน่อย คันนี้ไม่มีลูกเล่นนะนอกจากหมุนๆ แบบ เลื่อน แอร์นี่ก็ คันนี้เป็นยี่ห้อแมน ไฟก็แต้ม ไม่เหมือนไฮเอทที่ไฟฝัง นี่เขียนว่าแมน แล้วก็เป็นรูปตัวอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ นี่เขียนว่าไปรษณีย์ไทยโพสต์อีกแล้ว ไปรษณีย์ไทยโพสต์เช่นกัน นี่เป็นพลาสติก ทำแบบนี้แล้วมันเสียวฟันมากเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นแดง นี่แอร์เป็นอะไรวะ แดงค่าแดงนะ นี่เป็นล้อ เหมือนล้อรถบรรทุก คันนี้มีลูกเล่นตรงนี้เลยแหละ นี่ แล้วก็มีที่พ่วง เป็นแมน ที บี เอส Made in Thailand ของ majorette วันคันนี้ก็ผลิตวันที่สองเดือนสิงหาคมวันปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะก็ปีนี้แหละ แล้วเป็นวันนี้ด้วยที่ผมรีวิวอะแต่ผมอาจจะลงวันที่ยี่สิบสามเนาะผ่านหนึ่งปีพอดีเลยสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย